สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาเจอกับดุยอีกแล้วนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้ขอบอกเลยว่าเป็นคลิปที่ดุยอยากจะทำมานานมากๆแล้วแต่ไม่มีโอกาสทำสักทีขนาดไปเดินห้างไปมหาลัยทำกิจกรรมต่างๆเนี้ย คือจะพบเจอบ่อยมากปัญหาที่เจอคือผู้ชายหน้าเทาผู้ชายแบบปัด shimmer ปากเยิ้มหน้าวาวเป็นเกาหลีงี้แล้วหน้าขาวมากมันไม่โอเคอะแกจริงคือจะบอกว่าการแต่งหน้าของผู้ชายอะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีขั้นตอนอยู่นะเข้าใจได้ว่าบางคนเนี่ยไปดูการแต่งหน้าเดี๋ยวนี้ beauty blogger เป็นผู้หญิงอะเยอะแยะไปหมดเลยอะบางคนไปดูการแต่งหน้าของผู้หญิงแล้วเอามาใช้เอามาทำตามอย่างเงี้ยจริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำตามทุกขั้นตอนฮะเราทำตามแค่บางขั้นตอนก็ได้ครับแล้ววันนี้นะครับดุยก็จะมาโชว์ให้ดูนะฮะระหว่าง makeup ของผู้ชายที่ควรทำกับไม่ควรทำเอาเป็นว่า makeup เก้งดีกว่าก็เลือกเอาละกันสวยกับตลกจะเลือกอะไร เริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกลงรองพื้น อยากเกาหลีใช่ไหมเกาหลีต้องยังไงหน้าต้องขาวเพราะฉะนั้นรองพื้นเราต้องเบอร์ขาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เริ่ม ต่อไปเราต้องมาปิดใต้ตาที่เป็นแพนด้าของเราเพราะฉะนั้นอยากหน้าพุ่งใช่ไหม ต้องเบอร์ขาวเหมือนกัน เริ่ม ครับผมเริ่มแรกนะครับเราก็จะมาบำรุงผิวกันก่อนเลยครับก็ ใช้ essence บำรุงผิวนะครับ แล้วก็เป็นกันแดดฮะแต่ว่าวันนี้ดูใช้เป็นแบบสเปรย์ ครับแล้วเราก็พร้อมที่จะลงรองพื้นนะครับวันนี้ก็ใช้รองพื้นที่สีเป็นสีผิวของตัวเอง ต่อไปก็เป็นการปิดคอนซีลเลอร์ใต้ตานะครับเราใช้คอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อน้ำนะฮะเนื้อ liquid นะครับ ยังนั้นไม่พอจ้ะขั้นตอนต่อไป ลงแป้งแป้งที่ใช้ผสมรองพื้นเท่านั้น รูขุมขนเราต้องไม่มีนะเป็นเกาหลีเนี่ย ต้องแน่น เริ่ม แน่นบลาแน่นบลาต่อไปเราจะมาเซตทุกอย่างนะครับด้วยแป้งฝุ่นนะฮะเพราะว่าการใช้แป้งฝุ่นเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างดูบางเบาลงนะครับ แล้วก็ใช้แปรงนะครับปัดออก ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดสำคัญมากๆคือการเพิ่มมิติให้ใบหน้าเพราะฉะนั้นกรอบหน้าต้องชัด สำคัญที่สุดจมูกยังไม่พุ่ง นี่เลยแตะลงไปเลย2 นิ้ว 1 2 3 เป็นไง ต่อไปสำหรับการ contour นะครับเราจะ contour แบบเบามือมากๆเบามือมากๆเพราะไม่งั้นหน้าเราจะเป็นเหมือนแบบหน้าไหม้มานะ ไม่โอเค เบาๆเห็นไหมว่าแทบจะไม่เห็นสีเลย แล้วที่เหลือจากแปรงนะฮะใช้ปัดเข้ามาตรงหน้าแก้มเลย ต่อไปเขียนคิ้วคิ้วของเกาหลียังไงคิ้วเกาหลี ต้องคิ้วตรงแล้วก็ต้องคิ้วหนา สำหรับคนไหนที่เห็นไหมสังเกตได้ว่าดุยคิ้วแตกเห็นปะดุยจะใช้มาสคาร่าที่เป็นมาสคาร่าที่แห้งแล้วหรือว่าถ้าคนไหนซื้อมาใหม่เนี่ยก็ให้ เปิดทิ้งไว้วัน3 วันนะฮะปัดลงไปที่คิ้วเลย นี้ปัดก่อน ปัดตามขนคิ้วเลย ข้างละ2 รอบนะครับตรงที่เราเป็นรอยแหว่งของคิ้วนะครับให้เอาแปรงหัวตัดนี้ จิ้มกับอันนี้ หลังจากนั้นเติมลงไปที่ช่องว่างของเราเลยอย่างนี้เหมือนเติมคำในช่องว่าง เท่านี้คิ้วเราก็จะสวยงามเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมเอ่ยว่ารอยแตกหายไปแล้วแล้วก็คิ้วดูเป็นธรรมชาติเป็นเส้นคิ้วขนคิ้วจริงๆครับต่อไปคือการเพิ่มความอมชมพูให้กับผิวหน้าเพราะว่าหน้าเราต้องอมชมพูนอกจากขาวแล้วต้องอมชมพูด้วยเริ่มปัดแก้มสีชมพู สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากปัดแก้มนะครับแนะนำให้ปัดเป็นสีธรรมชาตินะฮะหรือว่าเป็นสีออกโทนส้มก็จะใช้สีประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ยแล้วปัดลงมาตามเส้นอย่างเงี้ยตามแก้มอย่างนี้เลยปัดเข้ามา น้อยๆแค่นี้พอ ต่อไปลิปขั้นตอนของลิปเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่าเกาหลีต้อง ปากเป็นชิ้นน่ารักน่ารักแล้วก็ข้างนอกต้องขอบปากแบบเบลอเพราะฉะนั้นเราใช้รองพื้นอันแรก แล้วก็ shimmer ของเราเนี่ยเราต้องทาใต้ตาด้วยเพราะว่าเราต้องมี dolly eye เท่านั้น สำหรับขั้นตอนของการทาปากนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ปากซีดหรือว่าอยากให้ปากดูอมชมพูขึ้นนะครับหรือก็จะใช้เป็น ลิปบาล์มที่เป็นอย่างเงี้ย เป็นบาล์มที่มีสีแบบนี้เลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีหัวที่เป็นฝั่งที่เป็นฟองน้ำอย่างเงี้ยเอามาเกลี่ยเลย แล้วก็ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่ทำให้เราดูเป็นเกาหลีเกาหลีต้องตาอะไรตาอะไรตาตก เริ่มอายไลเนอร์เลย เขียนแบบเส้นไม่ต้องใหญ่มากดูนะ ตาตกน่ารักปะ เกาหลีเกาหลีเกาหลีต้องแบบนี้แหละแค่เนี้ยไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนอ่ะ นี่ก็พร้อมตลอดแหละ ดูด้วย น่ารัก เป๊ะอะตาตกด้วยน่ารัก ขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากหน้าฉ่ำวาวหรืออยากให้หน้าที่เป็นแป้งๆของเราเนี่ยดูไม่เป็นแป้งนะครับก็ให้ใช้เป็นสเปรย์น้ำแร่นะฮะ ฉีดทับลงไป แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับซับเบาๆฮะ ครับผมเท่านี้นะครับก็จะได้หน้าที่ดูเป็นธรรมชาตินะฮะแล้วก็ดูสว่างสดใสไม่วอกไม่ลอยหรอกครับ